สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เพลินเกมมิ่ง วันนี้คุณกำลังกับ Pixel กับเกม Why So Evil แปลเป็นไทยง่ายๆเลยก็คือทำไมโหดร้ายอย่างเงี้ย เป็นเกมแนวอินดี้ครับ เนี่ยเราก็บังคับไอ้ลูกสี่เหลี่ยมๆสีเขียวตรงเนี้ย แล้วก็อย่าให้โดนในสีแดงนี้มั้ง อะ พร้อมที่จะลงนรกแล้วหรือยัง ได้มา อ่ะ เลเวลหนึ่ง ดูจากด้านซ้ายบนนะ มีเขียนอยู่ใช่ป่ะ เราก็ต้องไปเก็บไอ้ลูกนี้ อ่ะ เก็บได้แล้ว แล้วก็ยังไงก็ได้ไม่ให้โดนในสีแดงเนี้ย หรือว่าตกลงไปด้านล่างก็แค่นั้นเอง เนี่ยเนี่ย แล้วดูดิ แล้วดูด่านที่เขาให้มาดิ โอ้โห ไปแล้วไป โอ๊ย โอ้มันเริ่มเลเวลหนึ่งใหม่เลย เอาใหม่ ไม่เป็นไร เรายังไปกันได้ เรายังต้องไปกันได้เรื่อยๆ นี่นี่ โอ้ย เลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่งใหม่อีกแล้วอ่ะ ร้อยมันไปก่อนเนอะ แล้วเราก็ไปใช่ป่ะ เอ้ย เอ้ย เออ อย่างนี้แหละ อ่า แล้วนี่อะไร อู้ มันจะเขี่ยเราให้ร่วง <laughs> อะไรวะ <laughs> เอ้ย อุ้ย มาด่านแรกก็ร่วงกันแล้ว ตอนนี้ด้านซ้ายมันก็จะมีเขียนด้วยว่าเดทไปเท่าไหร่แล้ว ห้าแล้วเนี่ย เลเวลสอง อันนี้ต่อ เอ้ย อย่าชนดิ เออ มาทางนี้ต่อใช่ไหม แล้วก็ทางนี้ ด้านซ้ายขึ้นไป เอ้ย ไอ้ลูกสีแดงตรงเนี้ยมีปัญหาบ่อยมากเลยนะเนี่ย ตรงนี้ด้วย อย่า อย่าเข้ามาใกล้ได้ไหม ไป ไปกิ้งที่อื่นได้ไหมอ่ะ เออ ไป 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 โอเค ไป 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 เอ้ย ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว เก็บ อ่ะ แล้วก็ อันนี้ เออ เราลองไปทางฝั่งนี้ดูบ้างดีกว่า แล้วก็ร้อยมันไปทางนู้นแล้วเราก็กิ้งขึ้นไป ไปอีก ไปอีก เออ ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว อย่ากิ้งตก อย่ากิ้งตก ลูก ไอ้ลูกนี้สามลูกแล้ว ด้านหลังมีตัวดันมาด้วย โอเค ได้ เราก็รีบไปดิ เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย โอ้โห จะกิ้งอะไรของเขา ไม่เป็นไร เรายังไปได้อยู่ น่า ไปได้แล้ว อันนี้เนี่ย อือหือ ไม่ เราไปด้านนอกเลยแล้วกัน คิดนอกกรอบใช่ป่ะ คิดนอกกรอบ เอ้ย โอ้โห อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ไม่ไม่ ไม่เอาดิ เริ่มใหม่เลยนะเนี่ย แล้วก็รอด้านซ้าย แล้วก็ขึ้นไป ขึ้นไป เออ แล้วก็แตะลูกสีฟ้า แล้วอันนี้ก็ไปด้านขวา แล้วก็รอมันปาดไปด้านซ้าย แล้วเราก็ วิ่งขึ้นไปเลย เออ แล้วก็มาถึงตรงนี้ เอ้ย เฮ้ย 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 อุ้ย ลอยได้ เอ้ย ลูก นี่นี่ไปทางนี้ต่อใช่ป่ะ เออ ขึ้นมาทางนี้ ขึ้นมาทางนี้ เอ้ย ทีเดียว เออ ม้วนเดียวจบ ม้วนเดียวจบ แอะ มาตรงนี้ต่อ เอ้ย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 ขึ้นขึ้น เฮ้ย ขึ้นมาง่ายๆเลย อ่ะ แล้วก็มาลูกแดงๆตรงนี้ ด้านหลังก็กำลังดันมา เฮ้ย ไม่ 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 อย่า อย่าล่วง เอ้ย ตรงนี้ ไม่ ไม่เอา ไม่ล่วง ไม่ล่วง ไม่ร่วง ไม่ร่วง ไม่เอา ไม่ร่วง ไป ไป ขึ้นไป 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 ขึ้น ขึ้นไป ขึ้นไปสิ ไม่มี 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 เอ้ย อย่างนี้แหละ ดีดี อันนี้เราก็ไปด้านขวา step เดิม step เดิม อย่าล่วงลงไปก็พอ เฮ้ย เออ ไม่ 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 ไม่โผล่มา โอเค ด้านหลังมันมาอีกแล้ว โอ้ย เอ้ย เอ้ย อันเนี้ย อันเนี้ย เอ้ย อย่าล่วง ไม่ ไม่ ไม่ล่วง ไม่ล่วง ไม่เอา ไม่ล่วง ไม่เอา ไม่ล่วง ไม่เอา ไม่ล่วง เฮ้ย step เดิม ตอนนี้เราจะไปยังไงดีเนี่ย อืม ถ้าเราไปด้านขวานี่ก็จะดันเราไปอีก เออ อืม ไม่เอาดิ ไม่เอาดิ ไม่ดันดิ ไม่เอาดิ ไม่ดันดิ ไม่เอาดิ ไม่ดัน ไม่เอาเฮ้ย ที่เดิมอีกแล้ว ด้านหลังมาอีกแล้ว รอมันไปก่อนไป ไปดิ ไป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  เออ ขึ้นมา เอ้ย ไม่เอา ไม่ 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 ไม่เล่นแล้ว มีปัญหา ตลอด เมื่อกี้มีปีนขึ้นไปได้ด้วย ปีนขึ้นการขั้นเนี่ย เอ้ย คานกั้น เฮ้ย เออ คานกั้นถูกแล้ว อันไหน เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะไร เราข้ามคานมาได้ด้วย กลับมาด่านนี้แล้ว เย้ ดูสิ ตายไปทั้งหมด สามสิบสาม รอบเลยเนี่ย กว่าจะมาถึงด่านนี้อีกรอบได้ เอาล่ะ เราจะไปกันยังไงดี เราน่าจะต้องไปตรงกลางแทนนะ ในเมื่อข้างๆมันชอบดันให้เราล่วงลงไปเนี่ย อย่า ไม่ ไม่ชน ไม่ชน อ่า ค่อยๆไป ค่อยๆไป ใจเย็น ใจเย็น ค่อยๆไปกันอย่างใจเย็น นิดเดียว ไปเลย yes เลเวลแปด ด่านที่แปดแล้ว มีไอ้สีแดงๆอยู่ด้านขวา แล้วจะให้เราไปยังไงนะ เออ แล้วอย่างนี้จะให้เราไปยังไง เฮ้ย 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 คืออะไร What เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันเลื่อนมาเองอะแล้วสีแดงๆหายไปเฉยเลย <laughs> แล้วดูเราเลื่อน <laughs> ดูเราเลื่อนไปด้านซ้ายดิ เอ้ย ติดอยู่ตรงนี้นะเว้ย ยังไม่ร่วงนะเว้ย ยังไม่ร่วง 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 แล้วถ้าเราลองไปด้านซ้ายสุดแล้วมันจะปีนขึ้นไปได้ไหมเนี่ย ไปไปไปขึ้นไปดิ ไปนิดเดียว ไปเลย ทำได้ ทำได้ดิ ทำได้ นี่ เป็นไงล่ะ จัดไปเลย Why so evil เมฟ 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 แค่นี้ทำอะไรไม่ได้แน่นอนนะ เฮ้ย ด่านนี้มันโล่งแปลกๆ อ้าว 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 อะไรอ่ะ ทำไมจู่ๆก็ดันมาเนี่ย กลับมาด่านหนึ่งใหม่เลย ใจเย็น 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 เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นิดเดียวเองอะมันโดน แค่แบบ เห็นกล่องนี้มั้ยมันโดนแค่แบบขอบขอบมันเองอะ ดูมันไม่ยอมให้เราไปอะ ตายไปสามเจ็ดครั้งแล้วยังไปไม่ถึงไหนเลย อันเนี้ย อันเนี้ย ไอ้ด่านเนี้ยก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมมันถึงมีอะไรแบบ ไอ้พวกสัญลักษณ์นิวเคลียร์อะไรแบบนี้มาด้วยอ่ะ คือแบบนักพัฒนาอยากจะใส่อะไรมาก็ใส่มาใช่ไหม นี่นี่ขึ้นมาอีกนิดเดียว นี่ไปได้แล้ว และอันเนี้ยเนี่ยแหละ อันเนี้ยแหละตัวปัญหาเลย คือเราต้องหลบไอ้ตัวนี้ให้ได้ใช่ไหม แล้วเราก็รู้แล้วว่า เออ มันจะหายไปนะ แล้วอันนี้เราก็ต้องหลบตาม เนี่ยหลบตาม เฮ้ยอย่ามาดิ เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว สีม่วง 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 อ่า สีฟ้าอยู่ตรงนั้น ฟ้าอยู่ตรงนั้น ไอ้ อ้าว โดนสีม่วง โดนสีม่วงก็ อืม แค่สีแดงยังไม่พอใช่ป่ะ สีแดงยังไม่พอใช่ไหม สีแดงยังไม่พอใช่ไหม ไหนตอบดิ สีเขียวมาก็ได้ สีฟ้ามาก็ได้ กลับมาที่ด่านนี้กันอีกแล้ว ตายไปทั้งหมด สี่สิบสาม ครั้ง ตอนนี้เพิ่งถึงเลเวล สิบ มีทั้งหมด ห้าสิบ เลเวล แล้วเมื่อไหร่เราจะไปถึงเลเวลที่ ห้าสิบ กัน โดยเมื่อมีไอ้เจ้าสีม่วงเนี่ยมาหมุนอยู่ตรงนี้ในด่านที่ สิบ ตรงเนี้ย แล้วเราจะไปตรงสีฟ้านั้นยังไง ได้ เรามือโปร มือโปรแล้วเราต้องไปทางนี้ อ่า ตอนแรกเราไม่รู้ว่ามันโดนไม่ได้อะ เพื่อ เพื่ออะไร ให้ ให้กลับไปอีกรอบ เพื่ออะไร อุตส่าห์มาถึงทางนี้แล้ว แล้ว ไปโผล่ตรงนู้น คืออะไร คุณต้องการอะไร ไม่ ไม่ เนี่ย หลังจากที่ตายมาหลายรอบใช่ไหม ก็ต้องสงสัยว่าไอ้ตุ๊กตาหิมะตรงนั้นน่ะมันไปอยู่ตรงนั้นทำไมอ่ะ คือ แบบมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเกมเลยใช่ป่ะ ลองไปหาดูใช่ไหม แล้วพอชนใช่ไหม มันก็ล่วงลงไปใช่ไหม เออ ล่วงลงไปเลย ล่วงลงไปเลย เออ อย่างนี้แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว Why so evil ก็หวังว่า จะสนุก จะสนุกและเพลิดเพลินกับเกม Why So Evil เกมนี้ ไม่เพลินเท่าไหร่ ไม่เพลินเท่าไหร่จริงๆ ถ้าชอบใช่ไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล่นต่อไปอีกนานห้าสิบ อ่า ถ้ามี part หน้านะ ตอนแรกก็ตั้งใจจะทำให้เป็น part เดียว แต่ว่า ถ้าแบบมันยากขนาดนี้แล้วมีอยากดูกันก็เดี๋ยวทำต่อละกัน และเดี๋ยวก็เกมหน้าก็อาจจะช้ากันไปหน่อยนึง อีกรอบนึง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตามช่องเพลินเกมมิ่งต่อไป ขอหลบไอ้บล็อกพวกนี้ก่อนละกันเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เก็บมาดิ เก็บ เก็บ อ่ะ เก็บไปแล้ว แล้วมันก็ไปโผล่ด้านล่างต่อใช่ไหม เราก็ต้องลงไปด้านล่าง เพื่อที่จะเก็บ แล้วก็ไปด่านต่อไปกัน ไปเลย ไปเลย ไปดิ กลับมา อ๋อ ไปทางนี้ก็ได้ เอ้ย ร่วง ร่วง ร่วงอีกแล้ว